ฉันน่ะจำไม่ได้หรอกนะคะว่าระหว่างคุณกับฉันน่ะเกิดเรื่องอะไรขึ้น และฉันก็ไม่ได้ทำดีกับคุณ เพราะว่าอยากจะเป็นเมียน้อยเจ้าสัว ฉันน่ะอยากได้อัด ฉันอยากได้อัดมากกว่าผัวอีกเจ้าค่ะ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ เจ้าสัวตามมาวอแวฉันเอง
มึงหาว่ากูไม่มีปัญญารั้งผัวเอาไว้กับตัวงั้นหรือ
เปล่าเจ้าค่ะ คือฉันจะบอกว่าเจ้าสัว ไม่ใช่สเปคฉัน ฉันหมายถึงว่า ฉันน่ะไม่ได้ชอบผู้ชายรูปร่างหน้าตาแบบนี้หรอกเจ้าค่ะ ต่อให้เขาจะเข้าหาฉันมากเท่าไหร่ฉันก็ไม่เล่นด้วยหรอกเจ้าค่ะ
มึงนี่อวดดีนะ
เอาพี่ ฉันก็แค่พูดให้นายพี่อะสบายใจ แต่จากที่ฉันดูโหงวเฮ้งคุณแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่สวย รวย แล้วก็มีอำนาจ ผัวก็ดูจะเกรงใจไม่น้อยเลยนะ อ๋อ ถ้าคุณลองเด็ดขาดมากกว่านี้เนี่ยฉันว่าเอาอยู่แน่นอน แต่ถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันไม่ทนหรอกนะไอ้พวกที่มันไม่เห็นคุณค่าฉันเนี่ย สู้อยู่สวยๆรวยๆดีกว่า